นี่ถึงแล้วสมศักดิ์ท่าแฉลบที่จอดรถก็คือริมถนนแบบนี้เลยนะจ๊ะ มาตาม Google Map ร้านชมศักดิ์ นี่ตรงข้ามสำนักงานพัฒนาและบำรุงรักษาทางน้ำที่ห้า <coughs> จองไว้แล้ว บอกค่ะ อ๋อ มีกุ้งดองที่อยากกิน
ฮะ
หาได้ยินคำว่ากุ้งดองกุ้งนะกุ้งดอง
ให้ดู
คนน้อยเพราะว่าอะไร เพราะว่าเรามาถึงสี่โมงครึ่ง
จะดีแล้วไม่จบแจกจบแจก
เออ เราจองโต๊ะไว้แล้ว แต่จริงๆไม่ต้องจองก็ได้ แต่ถ้าห้าโมงคนน่าจะเยอะ วันนี้วันศุกร์สิ้นเดือนด้วย
ก็ใช่
นี่สมศักดิ์ท่าแฉลบมาดูราคา
ยังไงไม่รู้แนะนำป่ะ กุ้งตุลา
แม่คะดู แม่คะดูทางขวา
ปูไข่น้ำ
นี่ราคาไม่แพง
แม่คะดูทางขวามือ
หืม
นี่ดู
อืม
ปลาทอด
แม่ดู
หมึกไข่น้ำปลา
อืม แล้วก็
หอย หอยจ๋าเป็นไงหอยจ๋าเหรอ
สั่ง กุ้งลายเสือวันนี้โลละพันสองสั่งไปครึ่งโลนะคะ
อืมปลา ไม่ดัดปลา
แล้วก็มีต้มยำ
ฮะ
เออเนี่ยต้มยำปลากระพงก็น่ากินนะเป็นถ้วยนะ นี่
ทอดมันกุ้งทอดมันปลา อส่วน
นี่
ปลากระพงน้ำปลา
มีอาหารแนะนำ
ปลากระพงราดน้ำปลา
ตืดตืดตืดกุ้งอบเกลือ
อาทะเล
อ้าว
<laughs> เอาไหม
อ้าว
เอา โอเค อืม
ร้านเปิด สิบโมงครึ่ง ปิดสองทุ่ม
เออ สองสิบครึ่งเหรอเห็นเขาเปิดสิบเอ็ดโมง
อืม
อันนี้
เปิดสิบโมงเหรอตรง
มี
หมึก
ไหนไหนตายว่าเปิด
ผัดฉ่าปลาดุกทะเลด้วยนะแต่พ่อไม่เอา พ่อแกงปลา
ไหน
นี่ไงตัวเลข ในป้าย
อืม นี่ วันนี้ปูเนื้อโลละเก้าร้อยห้าสิบ
ทำไมเราถึงเยอะมากหนึ่งสองสาม
เนี่ย
หมึกไข่คั่ว
สี่ห้า
ปู
น้ำ
<coughs> ราคามันแล้วแต่วันเนาะนี่
น้ำกุ้งปลาอินทรีแดดเดียว
นี่ อาหารวันนี้มีอะไรบ้าง ประมาณนี้
จะต่อไปตามตา
อ่ากุ้งลายเสืออันนี้กิโลละพันสอง
อีกรอบอีกรอบหนึ่งก่อน
แต่อันนี้เราสั่งครึ่งโลก็ได้กี่ตัว หนึ่ง สองสาม
หก
สี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดตัว
หัวอยู่ก้อย หัวอยู่ก้อย
แล้วตอนโทรมาถามอ่ะ
ข้ามดู
เขาบอกว่าโลนึงประมาณสิบ
หัวอยู่
ก้อย
สองตัวโล
ก้อย
โอ้ยอร่อยอ่ะ เมื่อกี้ชิม แต่ตัวใหญ่นะ ร้อน เดี๋ยวแกะให้คิดก่อนเลย
มันปูธรรมชาติเนี่ย
อืมอร่อย หืม
ปูธรรมชาติเนี่ย
ปู
ปูธรรมชาติใช่ไหม
อืม
กุ้ง
เออกุ้งธรรมชาติใช่ไหม
ใช่ กุ้งทะเล
พ่อดู
ก้อย
กุ้งลายเสือมันไม่น่าเลี้ยงได้นะ
นะมา เดี๋ยวก่อน
มาน้ำจิ้มไปกิน
ให้แม่เขาแกะให้
มาแกะกุ้งกัน
อืมราคาถูกก็ต้องได้สิ
ให้จานไปตรงนั้น
ไม่เป็นแล้ว
หัวก้อย
ร้อน
ปล่อย
แกะให้คีก่อน
เราไปนะ
ใช่
อืม
หัวก้อย
มันไม่ว่าไง
หัว
โอ้ย แกะกุ้งก่อน เขาบอกว่าเนื้อมันจะเด้งมาก
อืม
ก้อย
มันไม่ใช่
คิตะมีคนเล่น เปลือกคือแบบอื้อหือ
หัวก้อยท้ายที่
ก้อย
โอ้
โอ้ยเด้งมากเลย
ให้ตาหันไปทางนู้น
อ่าขอจานรองคิดออกให้หน่อยจ้า
เออ
หัวหรือก้อย
อ่ะ
อันนี้เอามาเอามาจานไอ้นี่
ตาหัวหรือก้อย
จานขยะ
ก้อย
ซ้อนไว้ที่พ่อก่อน
เหลือหัว
ตักซ้อนไว้ก่อน
ไหน เอาพอก่อนกินก่อน
ตักข้าวให้คิดก่อน
เจ๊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 เอาวางไว้
ข้าวอยู่นี่เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึง
ใส่ข้างหลังครับ
โอ้ย เค็มกำลังดีเลยอ่ะเมื่อกี้
อืม นี่กระดาษเช็ด เดี๋ยวตัก
ยกข้าวไปก็ได้เออ
เดี๋ยวตักข้าวให้หมดก่อน
ตักข้าว ซื้อกล้องวงจรปิดมาให้แล้วนะ
เออแต่ลืมว่าเธอเดี๋ยวลองดูที่วงจรปิดแม่ด้วยที่จะเอาช้อนออก เอาช้อนออก อ้าว รอก่อนเลยกินเลยเหรอ
ไม่เป็นไรกินเลยก็ได้อันนี้ให้ตาเป็นไงเด้งไหม
เอ้ยเอ้ยยังไม่ตาย
อันนี้ของพ่อ
ยังไม่ตาย กุ้งทอดกรอบ
อ่ะเอาไหม ฮะ
เนี่ย
ไม่ลองกินเหรอ
ลองแต่แบบตัวมันก่อน
มันไม่มีมันเลยนะ
ดีลูกดึงไว้ใกล้ เดี๋ยวหล่นเสียดาย
ล้างน้ำมาถลน <laughs> หัวถลนล้างน้ำ
ตัว ตกตัวเท่าไหร่รู้ป่ะเนี่ย
ไม่รู้
ถามแม่ดิ
เจ็ดตัวหารหกร้อย
เจ็ดหารหกร้อยเท่าไหร่เจ็ดเจ็ดสี่เก้าเจ็ดแปดห้าหกเจ็ดเก้าหกสาม เจ็ดสิบเป็นเจ็ดสิบ ตัวละสิบบาท
วันนั้นร้านปูจ๋าใหญ่กว่านี้ปะ
ตัวละสิบบาทใช่ไหม
ราคาเท่าไหร่อ่ะจำไม่ได้
ใช่ป่ะ
ตัวละร้อยป่ะ อ๋อไม่ใช่ตัวละร้อย ตัวละสิบเออ
เจ็ดสิบ
เออเออ นั่นแหละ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  เดี๋ยวมาวางไว้ริมไหนริมทั้งนั้นเถอะ แกะให้หมดไปเลยเนาะจะได้ทีเดียวใช่จะได้เปื้อนทีเดียว
ให้หมดไปเลยจะเพื่อนทีเดียว เออ
อันนี้มีหัวกุ้งแม่จอง
เป็นไงอร่อยไหม
อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยไหม อร่อยไหมจ้ะกุ้งตัวละ
ย่อย แล้วสีน้ำตาลตัวนี้คืออะไร
หัวมันอร่อยเป็นมันกุ้ง
มันไม่เอา
เอาอร่อยกินไปอย่าแก่นะ คีจะมีปัญหาแบบอะไรดำอะไรนิดอะไรหน่อยจะต้องเขี่ยออกอะไรเป็นเส้น
อ่า อืม
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวตักเอง อันนี้ของแม่ อันนี้อะไรนะ แกงส้มชะอมไข่ปลาเรียวเซียว
ใช่
อันนี้น่าจะสองร้อยห้าสิบ เพราะว่าเป็นสั่งก็เป็นถ้วยเนอะ อันนี้ของพ่อก็เหมือนกัน ปลาดุกทะเลก็เป็นถ้วย อืมเอาลงแต่น้ำข้นมากเลยอะ
ไม่รู้ถ้วยหรือหม้อไฟ
ถ้วยดีเราเขียนว่าสองอย่างนี้เอาถ้วย
เหรอทำไม ทำไมถ้วยมันใหญ่จัง
อืม มันเขาก็คงทำราคานี้แหละ เยอะอยู่นะ เดี๋ยวค่อยชิม แต่ว่าตอนนี้เดือดพลัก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 เลย อันนี้หมึกไข่คั่วน้ำปลาพ่อลองชิม อันนี้เท่าไหร่จำไม่ได้ ร้อยหกสิบ ร้อยห้าสิบ และอันนี้หอยจ๋า แต่บางร้านเขาเรียกปูจ๋านะ พ่อกินเลย อ้าวพี่ตายยังไม่ได้กินอีก มันหายร้อนแล้ว กินแต่ข้าวเปล่าๆได้ไง เอากุ้งเพิ่มไหม
ไม่
<laughs> กินกุ้งจะหมดแล้ว
อืม ได้ดิ
อันนี้อะไรนะ หอยนางรม อส่วนทอดกรอบ ใหญ่มาก ตาตกใจเลย <laughs> ลองดิ ลองเลย กรอบๆเนี่ย คิดลองไหมเนี่ย กรอบๆเนี่ย หอยทอดเนี่ยที่คิดบอกอยากกินเนี่ยลองดู
อืมลองเลย
แต่จะเคี้ยวได้อะ อันนี้หอยทอดลูก คิดเลย หอย อ่ะ ลองตา น้ำจิ้มน่าจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดไหมพ่อ อุ้ยยืดอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อุ้ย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  อืม ตา
อืม
อืม แกงป่าปลาดุกเป็นไงเผ็ดไหม เผ็ดไหม
ลองเลยลองชิม
ตาสั่งเผ็ดน้อย เดี๋ยวตากินไม่ได้ ชิมแล้วบอกด้วย <coughs> แล้วแกงส้มชะอมเป็นไง
อร่อย
อร่อยใช่ไหม มันข้นไง
ไข่อร่อย
ไข่มันหนึบๆเลยใช่ไหม
อืม ปกติถ้าไม่ดีมันจะคาว
ใช่ไหม เออ เดี๋ยวก่อนชิม เอาเหรอ
ที่จะลองแล้วล่ะแบบไข่แซลมอนใหญ่ก็
อันนี้หมึกไข่คั่วน้ำปลานี่ จริงๆอยากกินน้ำดำนะ แต่ไม่มีใครกิน นี่ใหญ่มาก เดี๋ยวมาลองชิมกัน กุ้งกินได้เลย รอตากิน มาลองอ่ะ อืม แกงส้มคือเข้มข้นมาก
อืมเอาข้าวเพิ่มไหมกิ๊ก
เอาไหมลูก คิดกินข้าวหมดแล้วอะ กุ้งก็มีนะ นี่ มันน่าจะอร่อยนะ มันหนึบหนึบ อืม หนึบหนึบดึงดึง อืม ไม่คาวด้วย อืม อร่อย ลองปลาหมึกเนี่ย อาหมึกไข่คั่วน้ำปลาเมนูแนะนำ อืม
โอเค
<chuckles> เอาเลยครับเนี่ย อืม อร่อย หวานหวานเค็มๆ สดอร่อย
แต่ว่าปูมันกิโล
กินกุ้งกันดีกว่า
ใช่ไหม
อืม
ปู
ดีจริง
อ๋อปู
เด้ง อร่อย เออ ไม่ได้มากินนาน อร่อย จิ้มกับน้ำจิ้มพริกเกลือ
เด็กกินหอยสัง
อืม
แล้ว
อร่อย
ปู จะไป
น้ำจิ้มซีฟู้ด
แต่ปูไม่ครับ
ออกไปทางเค็ม
เลยดีกว่า
เค็มหน่อย เราก็กินเปล่าๆเลย อืม อืม เด้งมาก ฮะ
เธอกินเธอกินปู
เด้ง
ทำไมใช้คำพูดว่าเด้ง
ก็เนื้อมันเด้งอ่ะ
ทำไมเด้งมันสื่อความหมาย มันดู
เด้งก็คือเนื้อเด้งก็คือสดกรอบสู้ฟัน
กินได้เพราะว่ากินได้
เพราะว่าถ้าเนื้อไม่สดไม่เด้ง มันก็จะแบบนิ่มๆเปื่อยๆยุ่ยๆ
มันไม่รู้นะ คือเวลากินเนี่ยการสื่อความหมายด้วยคำพูดเนี่ยบางทีถ้าเราบอกว่า
อืม
เราข้าวเพิ่ม
เธอจะรู้ว่ารสชาติ
เอาข้าวเพิ่ม เอาข้าวเพิ่ม เด็กเอาข้าวเพิ่ม ไข่แบบจุกแน่นๆ อืม อืม อร่อย อืม ลองแกงป่าปลาดุกทอดดิ
มันไม่เผ็ดหรอก
อืม ไม่เผ็ดจริงด้วย <laughs> ไม่เผ็ดเลย
อืม
อุ้ย อืม อร่อย อืม อืม กรอบมากอส่วน
อืมอืม
หอยจ๋า ค่าเสียหายทั้งหมดนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เนอะ เพราะว่าเขาลืมบวกน้ำแข็งอีก เอ่อ กระติกหนึ่งนะคะ สิบ บาทเนาะ นี่ก็ราคาดีค่ะ แนะนำนะคะ วิวไม่สวยนะ แต่ว่าอาหารอร่อย
พามาท่าแฉลบกันท่าแฉลบคือ
มันก็ใสอ่ะ อุ่นมันต้องแบบอะไรน้ำอุ่นแบบ
แบบนี้เล ย
อย่างนี้
ตรงนี้คือสุดทางแล้วนะคะ สุดทางก็จะมีอีกร้านหนึ่งชื่อร้านท่าแฉลบนะ เมื่อก่อนก็เคยมากินเหมือนกัน พ่อบอกว่าเป็นเหมือนปูจ๋าสาขาสอง แต่เขาไม่ได้ใช้ชื่อปูจ๋า เขาใช้ชื่อท่าแฉลบ หัวกระเซิง
ก็เย็นสบายไงเนี่ยอากาศกำลังดีกำลังสบาย
เนี่ยโหลมเย็นดีมากอากาศดีมาก ถ้ามากินข้าวก็แนะนำว่าให้ขับมาแล้วก็มาแบบ
ไปดูในกล้องแม่ แต่ตาเดี๋ยวก่อนเขากำลังรีวิวเขากำลังรีวิวนิ้วนิ้วนิ้ว
ประมาณเนี้ยห้าโมงครึ่ง นี่เห็นไหม กำลังดี
ตัวกลางว่ายน้ำเก้า ยี่สิบเก้า twenty ตัวไหนแซงจะโดนขับไล่ นับไม่ไหวเนี่ย นับเนี่ย แซงจาก โอ้ไม่รู้เรื่องเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบเอ็ดสองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
มันต้องบินเป็นสามเหลี่ยมเลยนะ เหมือนว่าวเลยไม่เข้าใจเลย
สิบ สองยี่สิบ
เอ้า เอ้า
สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วย เดี๋ยวครั้งหน้าจะพาไปกินไปเที่ยวที่ไหนก็ฝากติดตามชมด้วยนะคะ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ